ผักหวานป่าเนี่ยเราสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้หลายวิธี 1 ก็คือการเพาะเมล็ด 2 ก็คือการตอนกิ่ง ข้อดีของการเพาะเมล็ดนะครับก็คือเราจะได้ต้นที่สมบูรณ์ทำได้ง่ายนะครับทำได้ในปริมาณที่มาก หลังจากที่เรานำไปปลูกแล้วอัตราการรอดเนี่ยสูงมากเมื่อเราได้ตะกร้ามานะครับให้เราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์รองด้านล่าง เพื่อป้องกันไม่ให้ดินเนี่ยมันไหลออกด้านล่าง จากนั้นเราก็ใส่ดินปลูกหรือดินเพาะลงไป วันนี้เราจะใช้เป็นมูลไส้เดือน ข้อดีก็คือสามารถที่จะกระตุ้นการเจริญเติบโตของผักหวานป่าได้ดีด้วย หลังจากที่เราเตรียมดินปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการวางเมล็ด เราจะนำเมล็ดผักหวานป่ามาเรียงให้เป็นแถวแล้วก็กดลงไปทิศทางเนี่ยเราควรที่จะดูให้ชัดเจนนะครับให้ขั้วมันไปอยู่ทางเดียวกัน เราจะเรียงแบบนี้เลยนะครับให้ห่างกันประมาณ1เซนแล้วก็กดลงไปกดลงไปให้ผิวด้านบนเนี่ยเสมอกับหน้าดินระยะห่างที่เราใช้ก็1เซนพยายามอย่าให้มันจมดินจนลึกจนเกินไป ถ้าเกิดเมล็ดไหนที่จมดินลงไปเนี่ยเขาจะเน่า หลังจากที่เราเรียงเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เศษฟางเนี่ยคลุมหน้าดินนะครับเพื่อไม่ให้หน้าดินแห้ง ต่อจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำขั้นตอนในการดูแลรักษาก็คือเราจะเก็บไว้ในที่ร่ม แล้วทำการรดน้ำอย่างน้อยวันละ1ครั้งตัวอย่างนะครับหลังจากที่เราเพาะไปแล้วเป็นเวลา 14 วันแบบนี้เป็นรากที่สมบูรณ์มาก จะสังเกตเห็นว่ารากเนี่ยใหญ่มาก ในการใส่ในถุงเพาะนะครับเราควรที่จะมีไม้เพื่อแทงให้เป็นรู หลังจากที่เราวางเมล็ดผักหวานเรียบร้อยให้เราใช้2นิ้วเนี่ยบีบให้แน่น แล้วก็รดน้ำเป็นประจำทุกวัน ซึ่งเราจะใช้เวลาประมาณอีก 1 เดือนนะครับเราก็สามารถที่จะนำต้นไปปลูกได้สำหรับการเพาะผักหวานด้วยวิธีนี้นะครับการงอกของเรามีเปอร์เซ็นต์ในการงอกสูงมาก ระบบรากมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงรากอวบรากใหญ่ทำให้ต้นผักหวานเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็ว เวลาเรานำไปปลูกเนี่ยถ้าเกิดมันสมบูรณ์มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมันจะทำให้เราปลูกได้ง่ายอัตราการรอดในการปลูกการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเพาะผักหวานป่าด้วยเมล็ดนะครับโดยปกติแล้วนะครับผักหวานป่าเนี่ยเราสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะครับแต่วิธีที่เป็นการนิยมมากที่สุดก็คือจะมีอยู่2วิธี 1 ก็คือการเพาะเมล็ด 2 ก็คือการตอนกิ่งนะครับข้อดีของการเพาะเมล็ดนะครับก็คือเราจะได้ต้นที่สมบูรณ์ทำได้ง่ายนะครับทำได้ในปริมาณที่มาก แล้วก็สามารถที่จะดูแลได้ง่ายหลังจากที่เรานำไปปลูก ซึ่งวิธีการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะครับหลังจากที่เรานำไปปลูกแล้วอัตราการรอดเนี่ยสูงมากนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเมล็ดผักหวานป่า ท่านอาจจะซื้อ ผลสดมาแล้วมาล้างเอง หรือท่านจะสั่งมาก็ได้นะครับแล้วก็จะมีตะกร้าพลาสติกที่เราจะนำมาเพาะ แล้วก็จะมีกระดาษหนังสือพิมพ์เอาไว้รองก้นตะกร้านะครับเพราะว่าตามันห่างเดี๋ยวดินเราไหลออก นอกจากนั้นก็จะมีดินปลูกนะครับดินปลูกหรือดินเพาะเราสามารถใช้ได้ทุกอย่างนะครับแต่วันนี้เราจะใช้เป็นมูลไส้เดือน กรณีที่เราใช้ดินอย่างอื่นนะครับอาจจะเป็นทรายก่อสร้างเราก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องผ่านการร่อนนะครับส่วนดินที่ไม่แนะนำเลยนะครับก็คือดินเหนียวห้ามใช้นะครับห้ามใช้ดินเหนียว เพราะว่ามันจะทำให้รากเล็กแล้วก็รากเนี่ย จะงอกได้ช้ามาก แล้วก็จะมี เศษฟางนะครับเศษฟางเราจะเอาไว้คลุมหน้าดินนะครับไม่ให้หน้าดินแห้งนะครับแล้วก็จะมีน้ำลด เดี๋ยวจะพามาดูเมล็ดผักหวานนะครับเมล็ดผักหวานป่าเนี่ยลักษณะของเมล็ดจะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้เราได้ผลสดมาแล้วก็มาทำการล้างเนื้อออกให้หมดนะครับแล้วก็ผึ่งลมให้แห้งใครที่ได้ผลสดมาการล้างเมล็ดผักหวานออกให้เนื้อมันออกให้หมดจะทำไม่ให้เกิดเชื้อแบคทีเรียหรือเกิดการเน่าเสียนะครับถ้าเกิดการเน่าเสียเนี่ยมันจะเพาะไม่ขึ้นหลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับห้ามตากแดดนะครับให้ผึ่งลมอย่างเดียวแล้วก็ลักษณะของเมล็ดที่ดีนะครับเมล็ดที่สมบูรณ์เนี่ยก็คือเขาจะไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวรอยบุบอะไรทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับ หลังจากที่เราได้เมล็ดมาแล้วนะครับให้เราเตรียมตะกร้าสำหรับการเพาะนะครับตะกร้าเราจะใช้ ขนาดที่เหมาะสมนะครับก็คือมีความลึกไม่มากจนเกินไปนะครับประมาณสัก8เซนก็พอกรณีที่เราไม่มีตะกร้านะครับเราสามารถที่จะใช้เป็นกระถางหรือกระมังก็ได้นะครับข้อสำคัญก็คือสามารถที่จะระบายน้ำได้ดีเมื่อเราได้ตะกร้ามานะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์รองด้านล่างนะครับอาจจะเป็นกระดาษอย่างอื่นก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ดินเนี่ยมันไหลออกด้านล่างจากนั้นเราก็ใส่ดินปลูกหรือดินเพาะลงไปทำการเทใส่ตะกร้านะครับสำหรับมูลไส้เดือนนะครับข้อดีก็คือมันจะมีทั้งสารอาหารแล้วก็มีสารกระตุ้นฮอร์โมนต่างๆทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เป็นธาตุอาหารให้กับต้นผักหวานป่าที่เกิดขึ้นมาใหม่ได้ด้วยสามารถที่จะกระตุ้นการเจริญเติบโตของผักหวานป่าได้ดีด้วยนี่นะครับซึ่งมันจะมีลักษณะที่มีความร่วนซุยนะครับไม่จับตัวกันแน่นนะครับจะทำให้รากของผักหวานป่าเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีชอนชัยได้ดีนะครับรากจะไม่มีการโค้งงอ อย่างตะกร้านี้นะครับเราจะใช้มูลไส้เดือน3กิโลหลังจากที่เราเตรียมดินปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการวางเมล็ดเราจะนำเมล็ดผักหวานป่ามาเรียงให้เป็นแถวแล้วก็กดลงไปทิศทางเนี่ยเราควรที่จะดูให้ชัดเจนนะครับให้ขั้วมันไปอยู่ทางเดียวกันนะครับเวลาเรานำไปใส่ถุงเพาะเนี่ยมันจะทำได้ง่ายเราจะเรียงแบบนี้เลยนะครับให้ห่างกันประมาณ1เซนแล้วก็กดลงไปนะครับ กดลงไปให้ผิวด้านบนเนี่ยเสมอกับหน้าดินนะครับ ระยะห่างที่เราใช้ก็1เซนตัวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญพยายามอย่าให้มันจมดินจนลึกจนเกินไปถ้าเกิดเมล็ดไหนที่จมดินลงไปเนี่ยเขาจะเน่านะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับถ้าเกิดกะลาเขาแตกนะครับไม่ต้องเพาะนะครับ เพราะว่ากะลาแตกแล้วเนี่ยเขาจะเน่าทันทีเพาะยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับเสียเวลาเปล่าซึ่งใน1ตะกร้านะครับตะกร้าที่เราใช้เนี่ยก็จะใช้เมล็ดอยู่ประมาณ60เมล็ด หลังจากที่เราเรียงเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เศษฟางเนี่ยคลุมหน้าดินนะครับเพื่อไม่ให้หน้าดินแห้งนะครับ การคลุมหน้าดินนะครับตัวนี้จะมีความสำคัญมากถ้าเกิดหน้าดินแห้งนะครับจะทำให้เมล็ดเนี่ยเขางอกไม่พร้อมกันหลังจากที่เราคลุมเสร็จนะครับต่อจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำนะครับซึ่งในการรดครั้งแรกนะครับเราจะทำการรดให้ชุ่มหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนในการดูแลรักษาก็คือเราจะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับแล้วทำการรดน้ำอย่างน้อยวันละ1ครั้งนะครับหรือถ้าใครสามารถที่จะรดได้เช้าเย็นยิ่งดีนะครับจะทำให้การงอกเนี่ยสามารถงอกได้พร้อมกันแล้วก็งอกได้เร็วขึ้น ตัวอย่างนะครับหลังจากที่เราเพาะไปแล้วเป็นเวลา 14 วัน เราก็จะมาดูรากเขาก่อนนะครับ มาดูนะครับลักษณะรากที่สมบูรณ์นะครับ รากที่สมบูรณ์นะครับก็คือตัวรากเขาเนี่ยจะใหญ่กว่าตรงที่ออกมาจากเมล็ดเป็นอย่างมากนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือใหญ่กว่าประมาณ 3 เท่า ส่วนที่เป็นรากกับส่วนที่ออกจากเมล็ดนะครับ ส่วนออกจากเมล็ดเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนิดนึงนะครับแบบนี้ละเป็นรากที่สมบูรณ์มากนะครับ ถ้าเพาะได้แบบนี้นะครับ ถือว่ามีความสมบูรณ์ แล้วก็อีกข้อแตกต่างหนึ่งนะครับ ระหว่างดินธรรมดานะครับกับดินที่มันเป็นมูลไส้เดือนนะครับ จะสังเกตเห็นว่ารากเนี่ยใหญ่มากนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับรากของเรายาวประมาณ 3 นิ้วแล้วนะครับ แล้วก็จะนำไปลงถุงเพาะนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ให้เรารีบย้ายนะครับถ้าเกิดเราปล่อยไปให้นานกว่านี้นะครับรากเขาก็จะคดนะครับทำให้รากไม่สวยนะครับ แล้วก็การหาอาหารเนี่ยจะไม่ดี ถ้าเกิดเขาแตกขึ้นมาแล้วมีรากตั้งแต่1เซนขึ้นไป ให้เรารีบย้ายเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็สามารถย้ายได้เลย พยายามอย่าปล่อยไว้ให้นานจนเกินไป ขั้นตอนต่อไปให้เราเตรียมถุงเพาะนะครับ เดี๋ยวมาดูถุงเพาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นถุงเพาะขนาด 2.5 คูณ 5 ซึ่งดินที่เราใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเพาะเนี่ยเราผสมดินขึ้นมาเองนะครับ เป็นดินผสมกับพวกดินเศษใบไม้ใบไม้หมักนะครับ ในขั้นตอนการย้ายต้นกล้าผักหวานลงถุงเพาะนะครับ ให้เรา ดึงเมล็ดผักหวานขึ้นมาเลยนะครับ ที่งอกแล้วนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังนะครับ อย่าให้หักนะครับ ในการใส่ในถุงเพาะนะครับ เราควรที่จะมีไม้เพื่อแทงให้เป็นรูเพื่อที่จะนำรากลงไปนะครับ อย่าใช้รากผักหวานแทงลงไปโดยตรงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะหักง่ายใช้ไม้เนี่ย ทิ่มเข้าไปนะครับทำเป็นรูนะครับ เพื่อที่จะ เป็นร่องนำให้กับรากของผักหวานนะครับ แล้วก็ หย่อนรากลงไปนะครับ พยายามกดลงไปให้ลึกที่สุดนะครับ ซึ่งในตัวความลึกของรูเราแทงเข้าไปให้มันยาวกว่ารากผักหวานนะครับหลังจากที่เรา วางเมล็ดผักหวานเรียบร้อยให้เราใช้2นิ้วเนี่ย บีบให้แน่นหลังจากที่เราลงถุงเพาะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการรดน้ำนะครับ ทีนี้เราก็ดูแลเรื่อง การให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอาจจะเป็นพวกฮอร์โมนต่างๆมาฉีดพ่นนะครับ แล้วก็รดน้ำเป็นประจำทุกวันซึ่งเราจะใช้เวลาประมาณอีก 1 เดือนนะครับ เราก็สามารถที่จะนำต้นไปปลูกได้สำหรับการเพาะผักหวานด้วยวิธีนี้นะครับ อย่างแรกเลยมันจะทำให้อัตราการงอกของเรามีเปอร์เซ็นต์ในการงอกสูงมาก นอกจากนั้นแล้วนะครับ หลังจากที่มันงอกไปแล้วเนี่ย ระบบรากมีความสมบูรณ์ มีความแข็งแรง รากอวบรากใหญ่ทำให้ต้นผักหวานเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็ว หลังจากที่เราย้ายนะครับ ในขั้นตอนการย้ายต้นกล้าย้ายเมล็ดงอกเนี่ยมาใส่ถุงเพาะนะครับ มันจะทำได้ง่ายทำให้รากไม่บอบช้ำ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เวลาเรานำไปปลูกเนี่ย ถ้าเกิดมันสมบูรณ์มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ มันจะทำให้เราปลูกได้ง่าย อัตราการรอดในการปลูกการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ วิธีการเพาะผักหวานด้วยวิธีนี้นะครับ เราพิถีพิถันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับการเพาะผักหวานเพราะว่าเมล็ดผักหวานป่ามีราคาค่อนข้างที่จะสูงหาค่อนข้างที่จะยากนะครับ ต้องมีการจองนะครับ ตัวนี้ในการเพาะนะครับเราควรที่จะใส่ใจ ซึ่งเทคนิคการเพาะแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเพาะเมล็ดผักหวานป่า เพื่อให้มี ต้นกล้าที่สมบูรณ์แล้วก็อัตราการรอดในการนำไปปลูกเนี่ยสูง ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาไปทดลองทำและใช้งานดูได้นะครับ หลังจากที่เราทดลองทำแล้วใช้งานดูแล้วนะครับ ได้ผลดีครับ